สวัสดีค่ะมาวันนี้มาสอยไข่มดแดง มาสอยไข่มดแดงกันจ้า ได้เยอะนะ สอยไม่สอยไกลนะ สอยข้างๆบ้าน ดูสิ <laughs> ได้เยอะมากเลย กลับมาต่างจังหวัดงวดนี้ได้กินไข่มดแดงนะคะ เราไม่ต้องไปสอยไกลนะคะ สอยอยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะ ดูค่ะ มันอยู่ต้นมะม่วง กับต้นไอ้สแกสแกกัง นี่ค่ะ บ้านอยู่ติดไอ้ทุ่งนา มันก็เลยมีไข่มดแดง อยู่ข้างรั้วพอดีเลย ต้นสแก แล้วก็ต้นมะม่วง ได้เยอะนะคะ รังเล็กๆ แต่มีไข่เยอะมากเลย แต่อยู่สูงๆเอาไม่ได้นะ เพราะไม่มีไม้สอย <laughs> ใช้กระไดปีนเอา มาถ่ายให้ดูค่ะ
ซิมโลป่าน บ้านกำลังตำจะแห้งก็
จ้ะ นี่ดู อยู่ต้นขี้เด็กก็มี เนี่ยต้นสแก ตอนกลางวันเอาไปรอบหนึ่งแล้วนะ เอาไปใส่ต้มปลา วันนี้พอตอนเย็นบ่ายสามโมงก็เลยมาเอาอีกรอบหนึ่ง เย็นนี้ก็ลงเทพแล้วค่ะ สนุกมางวดนี้สนุก <laughs> แต่แรกไม่รู้บอกว่ามันไข่ ทีนี้พากันต้มปลาก็เลยบอกว่าไปเอามดแดง เอ่อ รังมดแดงมาใส่ต้มปลาสิ พอไปได้ โอ้ย มะม่วงร่วง พอไปได้ อ่า มารังหนึ่ง แล้วก็ไข่มันเยอะไง ก็เลย โอ้โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาเอาอีกรอบหนึ่งกันใช่ไหม เออ ต้มปลาไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง มานี้เห็นมันไข่มันเยอะก็เลยบอกชะลอไว้ก่อน ก็เลยต้มปลากินเสร็จก่อน แล้วค่อย ค่อยมาเอาอีกรอบหนึ่ง อืม อยู่ข้างบ้านนะคะ เยอะ <laughs> ไม่ต้องไปหากินไกลเลย หากินข้างบ้านเนี่ย ก็พอได้อยู่นะคะ แต่รังมันเล็กไง แต่รังมันอยู่สูงๆ เราก็ไม่มีไม้สอยเอาไม่ได้ไง เอาแต่ต่ำๆ อยู่ข้างล่างข้างล่าง แต่บน เอ่อ ต้นมะม่วงสูงๆ เอาไม่ได้ ไม่มีกระได กระไดมัน มันสั้น ต้องหาไม้สอย เดี๋ยวจะหาวิธีเอาอีกอยู่ อยู่ข้างบนน่ะเยอะมากเลย โอ้ย ดูมะม่วงร่วงใส่หลังคา นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม <laughs> วิถี วิถีชีวิตของชาวบ้านเรา <laughs> อันนี้หากินของสูงนะ หากินของสูงด้วยใกล้บ้านด้วย <laughs> โอ้โห ดูใครได้ยินเสียงมะม่วงร่วงมั่ง <laughs> ลมมันแรงอะมะม่วงมันร่วงใส่สังกะสี ใส่หลังคาบ้าน หลังคาบ้านไอ้ที่เขามุงอะไรนะ ไอ้สังกะสีสินชัยหรืออะไรนะ อะไรไอ้ไอ้แผ่นยาวๆ เรารู้แต่กระเบื้อง ไม่ค่อยรู้สังกะสีไอ้แผ่นยาวๆ สันไทยเออเขาเรียกสันไทย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ